อันดับปริศนาลึกลับที่สุดในโลก แม้ในปัจจุบันก็ยังไม่รู้คำตอบ มีเรื่องราวลึกลับที่คาดไม่ถึงมากมาย จะมีเรื่องราวอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับ ห้า ตำนานกษัตริย์อาเธอร์ กษัตริย์อาเธอร์ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ปักอยู่ที่หิน พ่อมดอย่างเมอร์ลิน และเรื่องราวของอัศวินตกลม ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของตำนานกษัตริย์อาเธอร์ เรื่องราวของกษัตริย์อาเธอร์ ผู้นำของชาวบริติชที่ต่อสู้กับศัตรูชาวแซกซอน และการผจญภัยที่น่าอัศจรรย์ทำให้กษัตริย์อาเธอร์กลายเป็นหนึ่งในตำนานที่มีชื่อเสียงที่สุดของอังกฤษ นักโบราณคดีสันนิษฐานกันว่า กษัตริย์อาเธอร์อาจจะมีตัวตนอยู่จริงในราวศตวรรษที่ หก โดยเชื่อว่า พระองค์อาจจะเป็นผู้นำของชาวบริติชที่ต่อต้านชาวแซกซอน ที่เข้ารุกรานอังกฤษในขณะนั้น แต่นักโบราณคดีบางส่วนก็เชื่อว่า กษัตริย์อาเธอร์ไม่มีอยู่จริง พวกเขาเชื่อว่ากษัตริย์อาเธอร์ได้รับต้นแบบจากลูชิอัส อาโทริอัส แคสตัส แม่ทัพของโรมันที่มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่สอง ก่อนที่ในเวลาต่อมา